น่าดูมากนายตลกอ่ะ <laughs> กูต้องทำทุกอย่าง
อาชีพ
เพื่อใช้หนี้
ลุคนี้อาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็นเท่าไหร่
reaction มานะแมน ไปจ้า
ใบสมัครงานนายมานะคุณสมบัติขยันเป็นมิตรสู้ชีวิตติดตลก มึงกรอกช่องความสามารถพิเศษคือ มึงตีลังกาเก่ง
จริงครับ เก่งมากเลยนะครับม้วนหน้าม้วนหลังได้หมดเลยครับ ยืนนิ่งๆก็ตีลังกาขาคู่ได้เลย ตอนเรียนวิชายืดหยุ่นนี่ผมได้เกรดสี่ตลอดเลยนะครับ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะครับ
พวกกูต้องรู้ไหมไอ้สิ่งที่มึงเล่าเนี่ยฮะ
แม่เอาหนี้เก่าไปโปะกับหนี้ใหม่
สองแสนเลยแม่
หนี้สินก็เยอะไปสมัครงานเขาก็ไม่รับ แล้วนี่มึงจะไปทำอะไรต่อวะ
ตอนนี้อะไรก็เอาหมดอะ
ปีหนึ่ง
เป็นไรเดอร์ผลงาน
พี่ออเดอร์
อ่าออเดอร์
เออเด้อ
โต๊ะหนึ่ง
ตึงโนะ
มีคนถามว่าขนมร้านเราเนี่ยได้รับอย.หรือเปล่าบาง
ออยงออยเฮียอะไรไม่มีหรอกเด็กก็สั่งไม่เด็กก็ไม่ต้องสั่ง
ตัวประกอบเนี่ยเขาครบหรือยังวะ
ยังมึง แต่เป็นหนังแอคชั่นนะเว้ย
เจ๊ไปด้วยได้ไหม
มึงแสดงได้เหรอวะ
หนังของกูหนังใหญ่นะเว้ยสวัสดิการไม่มีฉากเสี่ยงตายเยอะเวลาทำศพอะทำกันเองแล้วกันเคยเล่นฉากผาดโผนหรือเปล่า
ไอ้นะแสดงให้พี่เขาดูทักสามสี่เซตเขาจะได้รู้ว่าเองเตรียมตัวมา
เชียงคงชีขังยี่เราชีเชียงคง
พูดไม่รู้เรื่องแต่แม่งโคตรมัน
เป็นทุกอย่างจริง แบบแวบๆนะเมื่อกี้ หมดแล้วเหรอกำลังเพลินเลยกำลังเพลินเลย
เออตลกตลกเล่นเล่นมุกโจโจกันอะไรอย่าง
ตลกมากเลยอะแล้วมันเป็นแบบมุกที่คนไทยเล่นกันอยู่แล้วแบบผวนคำหรือแบบมุกโบบะอะไรอย่างงี้แบบมันเข้าถึงง่ายอยู่นะแล้วก็มีความแบบ relate กับคนไทยอันเรื่องหนี้อีกแล้วอย่างงี้แบบกูต้องทำทุกอย่างเพื่อใช้หนี้แบบหนี้เป็นแบบแรงขับเคลื่อนชีวิต
มีอาจารย์นุ้ยพี่นุ้ยเชิญยิ้มเนาะแล้วก็พี่ตั๊กด้วย
ใช่
แล้วก็เสริมทัพด้วยนักแสดงแบบ
ตลกอ่าใช่อาไทย
เออใช่อาไทยรวมดาวทั้งนั้นแล้วก็มีพี่โอ๊ตปราโมทย์แบบมาเมื่อกี้นิดนึงเออแบบนึงน่าดูมากนายตลกอ่ะ
ลุคนี้อาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็นเท่าไหร่ให้คะแนนความน่าดู
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
อ้าว
ไอ้สี่ก่อนไอ้สี่ก่อน
เพราะว่าโดนเส้นมากโดนเส้น
ลาโลภดูทุกเรื่อง